เวทนาสุ เวทนานุปัสสนา ทรงอธิบายการพิจารณาเวทนาในเวทนาว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เมื่อเสวยสุขเวทนา ความรู้สึกว่าเป็นสุขทางกายหรือทางใจ ก็รู้ชัดว่า ขณะนี้เราเสวยสุขเวทนา เมื่อเสวยทุกขเวทนา ความรู้สึกว่าเป็นทุกข์ทางกายหรือทางใจ ก็รู้ชัดว่า ขณะนี้เราเสวยทุกขเวทนา เมื่อเสวยอทุกขมสุขเวทนา ไม่ทุกข์ไม่สุข ก็รู้ชัดว่า ขณะนี้ เราเสวยอทุกขมสุขเวทนา หรือเมื่อเสวยสุขเวทนามีอามิส เจือด้วยกามคุณ ก็รู้ชัดว่าขณะนี้ เราเสวยสุขเวทนามีอามิส หรือเมื่อเสวยสุขเวทนาไม่มีอามิส ก็รู้ชัดว่าขณะนี้เราเสวยสุขเวทนาไม่มีอามิส หรือเมื่อเสวยทุกขเวทนามีอามิส ก็รู้ชัดว่าขณะนี้เราเสวยทุกขเวทนามีอามิส หรือเมื่อเสวยทุกขเวทนาไม่มีอามิส ก็รู้ชัดว่าขณะนี้เราเสวยทุกขเวทนาไม่มีอามิส หรือเมื่อเสวยอทุกขมสุขเวทนามีอามิส ก็รู้ชัดว่าขณะนี้ เราเสวยอทุกขมสุขเวทนามีอามิส หรือเมื่อเสวยอทุกขมสุขเวทนาไม่มีอามิส ก็รู้ชัดว่าขณะนี้ เราเสวยอทุกขมสุขเวทนาไม่มีอามิส ในการพิจารณาเวทนาดังกล่าวนั้น ภิกษุพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอันเป็นภายใน คือเวทนาของตนเองบ้าง พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอันเป็นภายนอก คือเวทนาของสัตว์บุคคลทั่วไปบ้าง พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนา ทั้งที่เป็นภายในทั้งที่เป็นภายนอกบ้าง พิจารณาเห็นธรรมดาสภาวธรรม คือความเกิดขึ้น ความเสื่อมไป หรือทั้งความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในเวทนาบ้าง หรือตั้งสติกำหนดว่าเวทนามีอยู่ ก็ให้สักแต่รู้ว่ามี ให้สักแต่ว่าเป็นที่ระลึกของสติ ไม่ให้ตัณหาหรือทิฏฐิแฝงอาศัยอยู่กับสตินั้นด้วย ไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วย นั่นคือการพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาเนืองๆ อรรถกถาชี้ให้เห็นชัดขึ้นว่า เพียงแต่รู้ว่าความรู้สึกสุขทุกข์เป็นอย่างไร อย่างที่รู้กันทั่วไป ไม่ใช่การพิจารณาเห็นในสติปัฏฐาน เด็กที่นอนแบเบาะมีความสุขในการดื่มนม ก็รู้ว่าเป็นสุข แต่นั่นไม่ใช่การพิจารณาเห็นสุขในสติปัฏฐาน ความรู้ชัดในการพิจารณาเห็นเวทนาตามแบบสติปัฏฐาน จะต้องไม่แฝงไว้ด้วยความกำหนดหมายว่า มีสัตว์ บุคคล หรือเป็นสัตว์บุคคลโดยสิ้นเชิง การพิจารณาจนรู้ชัดเช่นนี้ เป็นทั้งสมถะและวิปัสสนา คือสติปัฏฐานภาวนา